ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับครูแบงค์นะครับกับรายวิชาประวัติศาสตร์ป สาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรายังอยู่ที่ ในหัวข้อเรื่องอาณาจักรไทยนะครับซึ่งครูจะให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์นะครับ กว่าจะมาเป็นสุโขทัยมีประวัติเรื่องราวมีความเป็นมายังไงนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับครูก็จะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ดูนะครับจาก WINNER TUTOR นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับ WINNER TUTOR เรื่องจริงยิ่งกว่าในละคร เรื่องราวแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเป็นเรื่องแทบจะปกติในความเป็นมนุษย์ และประวัติศาสตร์ของเรื่องราวมักเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเพื่อสั่งสอนเอาไว้เป็นบทเรียน ย้อนกลับไปในสมัยโบราณโบราณ มีอาณาจักรหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมา ที่เรียกกันว่าอาณาจักรสุโขทัย กว่าจิ๊กซอว์ชิ้นนี้จะประกอบกันได้ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาย้อนไปหลายพันปีก่อนที่เราจะเกิดซะอีก การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยเกิดขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยคนที่เรารู้จักกันดี เพราะได้ยินชื่อมาตลอดตลอดก็คือ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว ทรงสถาปนาสุโขทัยขึ้นมา สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับชนชาติไทย ชนช้างแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในยุคนี้หรอกนะ อย่าเข้าใจผิด ยุคนี้เรียบง่ายกว่านั้นเยอะ ไม่ต้องรบพุ่งอะไรมากมาย เพราะเดิมทีสุโขทัยเป็นสถานีการค้าของแคว้นละโว ละวรัฐของอาณาจักรขอม ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในรัชสมัยของพระยาธรรมิกราช กษัตริย์ละโว ได้มีพ่อขุนศรีนาวนำถม เป็นผู้ปกครองและดูแลกิจการภายในเมืองสุโขทัย และศรีสัชนาลัย แต่เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถม สวรรคต ขอมสบาดโขลนลำพง ซึ่งเป็นคล้ายๆกับผู้ตรวจการของลวรัฐ เข้าทำการยึดอำนาจการปกครองสุโขทัย จึงส่งผลให้พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถม เจ้าเมืองราช และพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง ตัดสินพระทัยจะยึดดินแดนคืน การชิงเอาอำนาจจากผู้ครองเดิม คืออาณาจักรขอม เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด และสถาปนาเอกราชให้กรุงสุโขทัยขึ้นเป็นรัฐอิสระ โดยไม่ขึ้นตรงกับรัฐใด เชื่อไหมล่ะ ว่าเมื่อก่อนเขายกเมืองกันให้ง่ายๆเลยนะ แบบเออ เราช่วยกันรวมเมืองและนายเอาไปปกครองแล้วกัน แล้วหันกลับมาดูตอนนี้ แม่เจ้าสหรัฐสร้างนิวเคลียร์จะไปถล่มอิรักเอ่ยบ้านเราก็สามจังหวัดชายแดนระเบิดกันบ้างเอ่ยวุ่นวายไปหมด เอาล่ะ ไปดูกันว่าเขายกให้กันยังไง และพ่อขุนผาเมืองก็กลับยกเมืองสุโขทัยให้พ่อขุนบางกลางหาว พร้อมทั้งพระแสงขันชัยศรีและพระนามกำมรเตงอันศรีอินทรบดินทราทิตซึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงพระราชทานให้พ่อขุนผาเมืองก่อนหน้านี้ ดูสิครับ เขาก็ยกกันง่ายๆแบบนี้เลย ยกให้ทั้งเมืองทั้งดาบทั้งพระนาม โดยคาดว่าเหตุผลง่ายๆคือ พ่อขุนผาเมืองมีพระนางสิงขรเทวีพระมเหสี พระราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งพระองค์เกรงว่าชาวสุโขทัยจะไม่ยอมรับ แต่ก็กลัวว่าทางขอมจะไม่ไว้ใจ จึงมอบพระนามพระราชทาน และพระแสงขันชัยศรีขึ้นบรมราชาภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ เพื่อเป็นการตบตาราชสำนักขอม เห็นไหมล่ะ ง่ายๆแค่นี้ยกเมืองให้เลย เป็นไงไม่ต้องสู้รบอะไรกันมากมาย ซึ่งหลังจากมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี และมีพ่อขุนศรีอินทราทิตเป็นปฐมกษัตริย์แล้ว พระองค์ทรงดูแลพระราชอาณาจักรและบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี ไม่ขาดตกบกพร่อง ชื่อศรีอินทราทิตเชื่อกันว่าเป็นการแสดงว่าเป็นบดีแห่งอินทรปัตคือไม่อยู่ใต้อิทธิพลของเขมรเมืองอินทรปัตอีกต่อไป การเข้ามาครองสุโขทัยของพระองค์ส่งผลให้ราชวงศ์พระร่วงเข้ามามีอิทธิพลในเขตนครสุโขทัยเพิ่มมากขึ้นและได้แผ่ขยายดินแดนกว้างขวางมากออกไป แต่เขตดินแดนเมืองสลวงสองแควก็ยังคงเป็นฐานกำลังของราชวงศ์ศรีนาวนำถุมอยู่เขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะ ต่อมารุ่นลูกก็คือพ่อขุนบานเมืองทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัยเป็นราชโอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิตและมีพ่อขุนรามคำแหงเป็นพระอนุชาของพระองค์พระนามตามศิลาจารึกว่าพระยาบานเมืองนักวิชาการส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าพ่อขุนบานเมืองครองราชย์ปีใดไม่ปรากฏเนื่องจากไม่ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับพระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตว่าพระองค์เสด็จสวรรคตปีใดพ่อขุนบานเมืองทรงครองราชย์ต่อจากพ่อขุนศรีอินทราทิตจนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พ่อขุนบานเมืองได้ทำสงครามกับเมืองต่างๆในหลายประเทศเพื่อขยายอำนาจแห่งสุโขทัยซึ่งพระองค์มีพระสามารถในการทำศึกสงครามมากโดยมีสมเด็จพระอนุชาธิราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นแม่ทัพ ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งว่ากูไปท่อบ้านท่อเมืองได้ช้างได้งวงได้ปั่วได้นางได้เงินได้ทองกูเอามาเวรแก่พ่อกูพ่อกูตายเวรยังพี่กูกูพร่ำบำเรอแก่พี่กูดังบำเรอแก่พ่อกู เอาจริงๆที่ฟังฟังมาจะเบื่อกันไหมก็ไม่รู้งั้นเรา เต้นกันเพลินเลย เคลียร์สมองแล้วมาย้อนอดีตกันต่ออีกสักหน่อยละกัน สัญญาว่าสักหน่อย มั้ง พระมหากษัตริย์พระองค์ที่สามทรงพระปรีชาสามารถทั้งในด้านนิรุกติศาสตร์ การปกครอง กฎหมาย วิศวกรรม ศาสนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นต้น ผลงานของพระองค์ที่ปรากฏให้เห็นอาทิ ศิลาจารึกที่ค้นพบในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่อธิบายถึงความเป็นมา ลีลาชีวิตของชาวสุโขทัย น้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ การพิพากษาอรรถคดี และอื่นๆอีกมากมายครับ นอกจากนี้ยังมีผลงานทางวิศวกรรมชลประทานก็คือเขื่อนสรีดพงษ์ที่เป็นการกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามแล้ง มีการทำท่อส่งน้ำจากตัวเขื่อนมาใช้ในเมือง นั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงรวบรวมอาณาจักรไทยจนเป็นปึกแผ่นกว้างขวาง ทั้งยังได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้น ทำให้ชาติไทยได้สะสมความรู้ทางศิลปะ วัฒนธรรม และวิชาการต่างๆ สืบทอดกันมากว่า เจ็ดร้อย ปี พ่อขุนรามคำแหง รวบรวมเมืองสุโขทัยได้กว้างขวางมากๆ ลองมาดูเล่นๆ ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ทิศใต้ทรงปราบได้คนที บ้านโคนจังหวัดกำแพงเพชร พระบาง นครสวรรค์ แพรก ชัยนาท สุพรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี และนครศรีธรรมราช โดยมีฝั่งทะเลสมุทร มหาสมุทร เป็นเขตแดนไทย ทิศตะวันตกทรงปราบได้เมืองฉอด เมืองหงสาวดี และมีสมุทรเป็นเขตแดนไทย ทิศเหนือทรงปราบได้เมืองแพร่ เมืองน่าน เมืองพลัว อำเภอปัว น่าน ข้ามฝั่งโขงไปถึงเมืองชวา หลวงพระบาง เป็นเขตแดนไทย เป็นไงล่ะ กว้างสุดๆ ทั้งๆที่ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีอาวุธสงครามทันสมัย แต่ท่านสามารถรวบรวมได้มากมายขนาดนี้ เรื่องเด่นเย็นนี้ เฮ้ย เรื่องเด่นอีกเรื่องที่มีอายุยืนยาวและเป็นรากฐานของเรามาจนถึงวันนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องไกลที่ไหน นั่นก็คือท่านประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมานั่นเอง อักขระโบราณเหล่านี้มีวิธีอ่านอยู่นะ ใครรู้บ้าง ไว้วันหลังจะมาสอนแกะภาษาพ่อขุนรามให้ก็แล้วกันนะ วันนี้สัญญาไปแล้วว่าให้อดทนอีกนิดเดียวไง พระองค์ต่อมาที่ครองกรุงสุโขทัยก็คือพญาเลอไทย บางตำราว่าพระองค์มีพระนามว่าธรรมิกราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัย เป็นพระราชโอรสของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และเป็นพระราชบิดาของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลือไทย ลิไทย ด้านการขยายพระราชอาณาเขตตามประวัติบางหลักฐานกล่าวว่าในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงตั้งให้พระยาเลอไทยพระราชโอรสเป็นมหาอุปราชครองเมืองศรีสัชนาลัยเมืองสวรรคโลกปัจจุบันอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งเข้าใจว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ย้ายเมืองเฉลียงไปตั้งที่ทำการใหม่ที่เมืองศรีสัชนาลัยอันเป็นเมืองหลวงที่สองรองจากกรุงสุโขทัยจึงได้ทรงแต่งตั้งพระยาเลอไทยปกครองเมืองแถมท่านยังเคยส่งทูตไปประเทศจีนด้วยนะด้วยหลักฐานจากจดหมายเหตุจีนซึ่งบันทึกว่าพระองค์ได้ทรงส่งราชทูตไปถึงเมืองจีนในต้นคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ต่อมามีพระยางั่วนำถุมทรงเป็นพระยามหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าซึ่งพระนามอาจจะไม่คุ้นเนื่องมาจากว่าพระยาลิไทยนั้นน่าจะยังมีพระชนมายุน้อยกว่าหรือเป็นรัชทายาทที่ยังเยาว์วัยหรือครองอยู่เมืองเฉลียงเมืองศรีสัชนาลัยดังนั้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแผ่นดินหรือพระยาเลอไทยทรงประชวรอยู่จนอำนาจของเมืองสุโขทัยซึ่งเป็นที่รวมศรัทธาเมืองต่างๆในอาณาจักรนั้นได้อ่อนแอลงทำให้เมืองต่างๆพยายามแยกตัวเป็นอิสระด้วยเหตุนี้การทำให้เมืองสุโขทัยยังสามารถรักษาฐานอำนาจให้เมืองอื่นมีความศรัทธานับถือได้จึงทำให้พระยางั่วนำถุมพระอนุชาของพระยาเลอไทยขึ้นครองเมืองสุโขทัยแทน พระยาลิไทยเป็นกษัตริย์องค์ที่หกแห่งกรุงสุโขทัยทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากจนได้พระนามพระมหาธรรมราชาลิไทย ทรงผนวดในพระพุทธศาสนาเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า แถมยังเคยทรงอาราธนาพระสามิสังฆราชจากลังกาเข้ามาเป็นสังฆราชในกรุงสุโขทัยเผยแพร่เพิ่มความเจริญให้แก่พระศาสนามากยิ่งขึ้น อีกทั้งทางด้านวรรณกรรมระหว่างที่ทรงเป็นพระมหาอุปราชอยู่ได้ทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงทรงพระปรีชาสามารถนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วงที่นับเป็นงานนิพนธ์ที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยด้วยเหตุนี้จึงได้พระนามว่าพระมหาธรรมราชาลิไทยพระยาลิไทยทำให้ด้านการขยายพระราชอาณาเขตขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยในระยะนี้คงลดน้อยลงโดยสามารถกำหนดขอบเขตของอาณาจักรสุโขทัยในระยะนี้ได้ดังนี้ทิศเหนือมีขอบเขตถึงเมืองแพร่ทิศใต้มีขอบเขตถึงเมืองพระบางโดยมีเมืองชากังราวเมืองปากยมเมืองพระนครชุมเมืองสุพรรณภาวเมืองพานรวมอยู่ด้วยทิศตะวันตกมีขอบเขตถึงเขตแดนอาณาจักรล้านช้าง โดยมีเมืองสะหลวงเมืองสองแควเมืองราชเมืองลุมบาจายเมืองสคารวมอยู่ด้วยทิศตะวันตกมีขอบเขตถึงเมืองชอดพระองค์เสวยราชจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ขณะนี้พระอัฐิธาตุของสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยยังบรรจุอยู่ในพระสถูปองค์หนึ่งภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย นี่เราย้อนอดีตกันไปนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอาสักควันออกหูเลย ไม่ไหวไม่ไหว ประวัติศาสตร์มันช่างยาวนานเสียเหลือเกินข้าไม่ไหวแล้วอุ๊บติดภาษาโบราณมาซะได้ เป็นไงบ้างครับน้องๆ ยังไหวกันอยู่ไหม กับเรื่องราวของคนสมัยโบราณ สมัยนี้อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ แต่ถ้าเรานึกย้อนกลับไปดีๆ สมัยที่ไม่มีแสงสีเสียงไฟฟ้าน้ำประปา การดำรงชีวิตอยู่ในขณะนั้นถือว่าต้องแกร่งมากๆเลย ไม่ได้เก่งอย่างเดียว ต้องแกร่งสุดๆด้วย อ้าว ทำไมอาณาจักรถึงขึ้นเตือนอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้แล้ว มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นอีกแน่ๆ ไว้คราวหน้าเราค่อยมาย้อนอดีตกันอีกครั้งแล้วกันนะครับ แต่อย่าลืมคราวนี้ซะก่อนล่ะ อ้าว ออกมาเต้น
สำหรับกิจกรรมท้ายคลิปนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะครับได้ ศึกษาพระราชประวัติของ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ที่ ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะครับ ให้นักเรียนสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะครับ ให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ สรุป เหมือนตัวอย่างที่ครูขึ้นให้ดูอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ ให้นักเรียนวาดภาพ เป็นแผนผังความคิดนะครับ แล้วก็เขียนออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ ก็คือ พระนามเดิมของพระองค์ก็ชื่อ พ่อขุนบางกลางหาวนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนเขียนลงไป นะครับ เดี๋ยวครูจะมีพระราชประวัตินะครับ คร่าวๆขึ้นให้นักเรียนได้ดูนะครับ ไปทำกันเลยครับ เพิ่มเติมนะครับสำหรับที่นักเรียนที่มีเครื่องปริ้นนะครับ ครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับนักเรียนไม่มีเครื่องปริ้นหรือว่าไม่สะดวกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนโจทย์แล้วก็วาดแผนผังลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเขียน ประวัติลงในสมุดนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะครับ ให้นักเรียนเขียนแค่โจทย์แล้วก็ตามด้วยแผนผังภาพความคิดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ